วันนี้เราจะมาถ่ายรุ่นไหนกันนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน จอ 9 นิ้วพร้อมเส้นกะระยะ แล้วก็หมุนตามองศาการเอียงของพวงมาลัย เทนจอดอยู่ด้านหน้าจะเป็น m ิ X ตัว Phantom นะครับ คันนั้นก็ว่าง ไปเราไปยังสถานที่ที่ถ่ายทำของเรากัน ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับ ที่ อีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองก็วันนี้เดี๋ยวเราจะพามาดูรถอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีมากๆนะครับ แล้วก็รถคันนี้นะ ว่างพร้อมรับเลย ใครที่ชอบใช้เกียร์ธรรมดานะครับ แล้วก็ชอบความเร้าใจนะครับ บุกป่าเขารำเนาไพรรุ่นนี้ไม่พลาดแน่นอน เดี๋ยวพี่ต่ายลงราคาให้ด้วย นี่สำหรับเจ้าคันนี้นะครับ สายโหดนะครับ สายลุยนะครับ ระเบิดภูเขาเผากระท่อมเนี่ยห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับเจ้า V-CROSS 3.0 เกรด ZP ถือว่ามันเป็นรุ่นท็อปอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เป็นเกียร์ธรรมดาแล้วก็ราคาสูงสุดแล้ว คันนี้นะครับ ราคาค่าตัวของเขาเนี่ยอยู่ที่ 1,149,000 บาท ทวนอีกหนึ่งรอบนะครับ 1,149,000 บาท แล้วก็ในส่วนของ สีนะครับ ถ้าเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ ก็ราคาที่พี่ต่ายแจ้งไป เทาแลมโบก็ราคาที่พี่ต่ายแจ้งไป แต่ว่าถ้าขาวมุกโดโรไมต์เมื่อไหร่นะครับ คุณจะต้องถูกบวกเพิ่มอีก 7,000 ในทันที นู่นก็จะเป็นลักษณะสีขาวมุกแบบนู้นขออนุญาตชี้นะครับ แต่มันได้ความสวยงามเพิ่มขึ้นมาอ่ะตัว 2024 นะครับ ได้อะไรมาบ้างสำหรับเจ้าตัวเกรด ZP เสาอากาศนะครับ เป็นเสาอากาศมาตรฐานราวแรกนะครับสำหรับเจ้าตัว V-Cross มีมาให้ทุกรุ่นตั้งแต่เกรด ZP ขึ้นไปจนถึงเกรด M เลย หน้าตาของเขาเนี่ยบอกเลยว่าทรงดุดันสมกับเป็นรถขับเคลื่อน 4 ล้อ กระจังหน้านะครับจะเป็นสีเทาตัดกับเจ้าตัว เขาเรียกว่า สีโครเมียมไหมนะอยู่ตรงนี้ด้านบน 2 ที่นะครับ ส่วนไฟหน้าเนี่ยเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ที่มีไฟ daylight ไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันนั่นเองอ่ะนี่กระจังหน้าที่เป็นสีโครเมียมไหมนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ ไฟตัดหมอกมาให้มีมาให้นะครับ ระบบนะครับการออกแบบ เขาเรียกว่าการดีไซน์นะครับแบบ Air Curtain คือลดแรงปะทะแรงเสียดทานนะครับของตัวรถเนี่ยเห็นไหมเขาจะมีการเจาะช่องด้านข้างนะครับเพื่อให้อากาศไหลเวียนผ่านเข้าไปได้ ในส่วนของตัวกระจังหน้าเองเนี่ย ตัวแผงรังผึ้งของเขานะครับก็มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นมันทำให้อากาศเข้าไประบายความร้อนให้กับระบบต่างๆของเครื่องยนต์ได้ดียิ่งขึ้นเช่นเดียวกัน การ์ดกันกระแทกด้านหน้านะครับของกันชนเนี่ยก็มีมาให้สำหรับเจ้าตัว V-Cross ส่วนนี้ออกแบบมาเนี่ยดูบึกบึนมากๆเลยทีเดียวนี่สำหรับรุ่น V-Cross เกรด ZP ขึ้นไปนะครับเราถึงจะได้แบบนี้ ช่วงล่างนะครับฐานล้อเนี่ยมีขนาดที่กว้างแล้วก็ใต้ท้องเนี่ยมีความสูงถึง 240 มิลกันเลยทีเดียวนะครับมันจึงทำให้คันนี้สามารถลุยน้ำได้ถึง 800 มิลลิเมตรนะครับ 800 มิลลิเมตรนะไม่ใช่ 800 เมตรถ้า 800 เมตรเรือดำน้ำระบบช่วยควบคุมการทรงตัวนะครับออกตัวในทางลื่นออกตัวในทางลาดชันมีมาให้นะครับแล้วก็ ใครที่ใช้ V-Cross นะครับก็จะดีตรงที่ว่า เกรด ZP เขาจะมีคิ้วล้อเลย 6 นิ้วจากโรงงานนะครับเป็นสีดำด้านนะครับโอ้โหบอกเลยว่าสวยมากล้อแม็ก 18 นิ้วนะครับลายแม็กนี่เข้มดุดันเหมาะแก่การลุยมากๆบันไดข้างนะครับก็ออกแบบมาให้เข้ากับตัวรถเลยก็จะเป็นสีเทานั่นเองซึ่ง ได้มาอีกอย่างหนึ่งนะครับด้านหลังสุดเนี่ยก็จะเป็นตัว sport bar ของเขาเดี๋ยวเราจะไปได้ไล่ดูทีละอย่างเนาะแล้วก็กราฟิกใหม่ของสติกเกอร์ 4x4 สวยงามมากๆนะครับนี่ เจ้าตัวแม็กนะครับบอกเลยว่าเขาออกแบบให้มันมีลาย ที่เป็นความออฟโรดมากๆนะครับเพราะว่าก้านแม็กจะดูใหญ่แล้วก็ตัวยางเนี่ยก็จะดูหนามากๆนะครับยางเขาใช้ 265 60 18 ซึ่งเป็นตัวยาง HT นะครับถ้าใครลุยเนี่ยยางชุดนี้หมดก็ไปใส่ตัวยาง AT หรือว่ายางมัดที่มันเป็นบางๆได้นะก็จะทำให้การลุยดีขึ้นแต่วิ่งทางเรียบจะสู้เจ้าตัวนี้ไม่ได้นั่นเองนี่ยางของเขานะครับยาง HT จากค่ายบริสโตนของเราแล้วก็บอกเลยว่าเขามีการเซตค่าความนุ่มนิ่มนะครับความนิ่มนวลเนี่ยสำหรับรถ Isuzu เท่านั้นการสะเทือนด้านหน้านะครับเป็น coil spring นั่นเองบันไดข้างพี่ต่ายให้ดูแล้วนะครับสัญลักษณ์ของ V-Cross ก็จะเป็นได้เฉพาะ V-Cross เท่านั้นรุ่นอื่นจะไม่ได้นะครับแต่ซื้อเพิ่มเติมได้ใบปัดน้ำฝนรุ่นนี้จะเป็น built-in นะครับแล้วก็สีด้านข้างของ กระจกมองข้างนะครับด้านบนเนี่ยจะเป็นสีเทานะครับด้านล่างก็จะเป็นสีดำนั่นเองต่อให้รถสีไหนนะครับกระจกเขาก็จะเป็นแบบนี้นะราวแหลกหลังคาพี่ต่ายให้ดูนี่ สวยมากๆสำหรับใครที่ชอบออกทริปนะครับก็ราวแหลกตัวนี้ดีเลยแหละ ใส่พวก flysheet นะครับลักษณะคล้ายๆเต็นท์แต่มันดึงออกข้างๆได้นะครับมัน เวลาที่เราจะไปปิกนิกกันดึงออกให้มันเป็นร่มนะครับตัว กุญแจ keyless นะครับก็จะมีสวิตช์ที่เปิดประตูด้านข้างประตูนะครับกับกุญแจห่างกัน 80 เซนเนี่ยสามารถเปิดได้เลยนะครับแล้วก็ตัว sport bar นี่ มีมาให้เป็นสีเทากับสีบรอนซ์นะครับตัดกันเลย สวยมากๆนะครับไล่ฝ้ากระจกด้านหลังรุ่นนี้มีมาให้แล้วก็ตัวไฟเบรกดวงที่ 3 ก็มีมาให้เช่นเดียวกันเดี๋ยวพี่ตาให้ดูคิ้วล้อโอ้โหคิ้วล้อขนาด 6 นิ้วนะครับแล้วก็มีการเล่น เขาเรียกว่าเล่นเป็นมิติมากขึ้นนะครับมันจะไม่เรียบไปเลยเห็นไหมมันก็จะมีตรงนี้มีแล้วก็เป็นสันๆตรงนี้นะครับมันจะไม่ดูเรียบเลยข้อดีของการออกแบบแบบนี้คือมันทำให้ตัวรถเนี่ยมีดูมีมิติแล้วก็มีความบึกบึนนั่นเอง ความสูงใต้ท้องนะครับรุ่นนี้จะอยู่ที่240มิลลิเมตรนี่การวางตำแหน่งนะครับคือโช้คเนี่ย ตัวคอยสปริงขอโทษทีสปริงเนี่ยไม่ใช่คอยสปริงตัวแหนบนะครับจะถูกวางไว้บนเพลานั่นเองแล้วก็มีโช้คอัพแก๊สคอยให้ความหนึบนะครับของตัวรถ ตัวยางอะไหล่นะครับเป็น18นิ้วเหมือนกันนะแต่ว่าจะเป็นตัวล้อกระทะ นี่ โอ้โหไฟท้าย3ชั้นไฟท้ายใหม่นะครับแล้วก็ตัวกันชนท้ายมีมาให้สัญลักษณ์ของ ZP มีมาให้รุ่นนี้นะครับที่ออกไปเนี่ยก็จะได้เจ้าตัวกระบะไลเนอร์แท้ของ Isuzu นะครับจะติดตา Isuzu เลย ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะไปดูภายในกันบ้าง1 ล้านนะครับ 149,000 บาทสำหรับเจ้าตัว V-Cross เกรด ZP คันนี้นะ หล่อมากๆเลย ก่อนที่เราจะไปดูภายในห้องโดยสารกันนะครับเราก็ขอมาดูห้องเครื่องกันก่อนละกันเนาะปกติต้องพาดูห้องโดยสารก่อนนะครับตัว V-Cross นะครับทุกรุ่นเลยมันเป็นขับเคลื่อน4ล้อเพราะฉะนั้นมันต้องใช้พละกำลังนะครับในการแรงในการขับลากเนี่ยสูงมากเพราะฉะนั้นเครื่องที่ถูกใช้นะครับมันยังต้องเป็นเครื่อง 3,000 นั่นเองตัวนี้รหัสใหม่นะ 4JJ3 นะครับเป็นเทอร์โบแปรผันแบบไฟฟ้านะครับให้แรงม้าสูงสุดถึง190 แรงม้าแรงบิดอยู่ที่490 นิวตันเมตรโอ้โหเคยไปออกบูธแล้วลูกค้าบอกว่า อีซูเครื่อง 3,000 โบราณโบราณถามว่าโบราณยังไงไม่รู้มันอืดมันอืด <laughs> อุ้ยยี่ห้ออื่นเขาปืดปัดยี่ห้ออื่นเขาแรงม้าแรงบิดเท่าไหร่ไม่รู้ไม่รู้ <laughs> โอ้ยปวดแขน <laughs> แล้วก็การรับประกันเครื่องยนต์นะครับของตัวนี้เขาจะอยู่ที่ 100,000 กิโลเมตรหรือว่า3 ปีนั่นเองแต่อย่าลืมนะครับว่าลูกค้าเนี่ยต้องเอารถเข้าเช็คระยะ6 เดือนหรือว่า 10,000 กิโลส่วนที่มีข่าวนะครับมีลูกค้าถามว่าอีซูจะมีการเปลี่ยนเครื่องตัวใหม่ไหมอันนั้นคือโอ้ส่งผมนะครับคือพี่ต่ายต้องรอ ไม่สามารถเอาข่าวทางอินเทอร์เน็ตมาตอบลูกค้าได้นะครับอันนั้นเราสามารถไปหาข่าวเองได้แต่ถ้ารอยืนยันเนี่ยต้องรอทางบริษัทเขายืนยันมาเราจึงจะตอบลูกค้าได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในกันนอกเรื่องอีกละ ภายในห้องโดยสารใหม่นะครับของเจ้าตัว V-Cross เกรด ZP คันนี้นะครับมีการออกแบบตามแบบฉบับนะครับของมิอุระดีไซน์นะครับมีการเล่นเจ้าตัวเพชร3มิติด้านข้างประตูส่วนตัว บุนุ่มด้านข้างนะครับก็จะเป็นตัวหนังสีน้ำตาลนั่นเองรุ่นนี้นะครับมีลำโพงให้ทั้งหมดอยู่8ตัวสวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้าเป็นสีดำ piano black นะครับพื้นห้องโดยสารนะครับของเขามันก็จะเป็นตัวพรมสีดำนั่นเองห้องโดยสารนะครับที่เป็นตอนที่2เนี่ยออกแบบให้มีความกว้างนะครับเป็นหนังสีเทาดำแล้วก็ตัดด้วยสีน้ำตาลการออกแบบเบาะนะครับมีการออกแบบเบาะดีไซน์มาใหม่เราสังเกตดูนะครับว่าจะมีเจ้าตัวรูระบายอากาศเล็กๆตัวนี้นะครับมันช่วยให้เรานั่งได้สบายเพราะว่าเขาไม่สะสมความร้อนนั่นเองตัวของเบาะเองเนี่ยจะมีหนังรองไม่มีหนังรองศีรษะ จะมีหมอนรองศีรษะนะครับให้ทั้ง3ที่เลยนะครับมีที่พักแขนให้ตรงนี้ นี่นะครับใส่แก้วน้ำใส่ขวดน้ำได้ส่วนพวกยางอะไหล่นะครับก็จะอยู่ฝั่งนู้นเราต้องพับเบาะลงมานะตัวมือจับนะครับก็จะมีให้ครบเลยที่อยู่บนหลังคานะครับฝั่งผู้โดยสารฝั่งผู้ขับขี่มีทั้งหมดเลยสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ตัวผ้าบุหลังคาจะเป็นสีดำนะครับแล้วก็ลำโพง surround sound มีมาให้ที่ชาร์จแบตเตอรี่ด้านหลังมีมาให้นะครับนี่แล้วก็มีแอร์ด้านหลังด้วยสำหรับเจ้าตัวเกรด ZP ที่แขวนสัมภาระนะครับมีมาให้เช่นเดียวกันถือว่าโอ้ คุ้มนะครับ 1,140,000 บาทนะครับ เอ้ย 1,146,000 บาทนี่ แล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่เลือกใช้เจ้าตัว ZP ตัวนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับนอกจากคุณจะได้เบาะที่มี ดีไซน์นะครับที่มีความเป็นสปอร์ตลงตัวนั่งสบายเนี่ยคุณก็จะได้ตัวเบาะที่เป็นปรับด้วยไฟฟ้านะครับตัวนี้ปรับด้วยไฟฟ้าได้มากถึง8ทิศทางนะครับนี่ ไม่ได้กินน้ำคอแห้งปรับได้เลยนะครับแล้วก็พวงมาลัยของเขาเนี่ย ใหม่นะครับเป็นพวงมาลัยที่มีการดีไซน์ ให้เข้ากับตัวรถนะครับโดยเจ้าตัวหนังเนี่ยด้านข้างมันจะเป็นสีดำนะครับสีเทาดำแล้วก็ด้านบนจะเป็นสีน้ำตาลตรงนี้ก็ดีไซน์มาใหม่มี cruise control มาให้ควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยมีมาให้มาตรวัดนะครับที่มีหน้าจอ MID เนี่ยใหญ่มากถึง7นิ้วเลยทีเดียวบริเวณคอนโซลด้านหน้าบุนุ่มมาให้กระจกด้านหลังกระจกมองหลังนะครับก็มีการตัดแสงได้ด้วยนะครับแต่เราต้องใช้มือกดแบบนี้ ตัวหน้าจอใหม่นะครับตัวนี้หน้าจอ9นิ้วมาพร้อมกล้องมองหลังที่สามารถปรับเส้นกะระยะเขาเรียกว่าเส้นกะระยะเนี่ยมันหมุนตามพวงมาลัยถ้าพูดตรงๆเลยแล้วก็ดูองศาการเอียงของตัวรถได้ตอบสนองไวขึ้นนะครับแล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งของรุ่นนี้คือเราได้ระบบขับเคลื่อน4ล้อมานะครับคือเราไปเจอทางที่สมบุกสมบันเราสามารถ เปิดโหมดใช้โหมด 4H ขับเคลื่อน4ล้อได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องจอดรถนะความเร็วไม่เกิน100ข้อดีคือนะครับมันสามารถทำให้เราก้าวข้ามสิ่งกีดขวางต่างๆอุปสรรคต่างๆดีกว่าที่อยู่บนท้องถนนได้ดียิ่งขึ้นอย่างเช่นพวกทางลูกรังทางโคลนอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งรถขับเคลื่อน2ล้อมันไปไม่ได้เกียร์นะครับนี่เป็นเกียร์ธรรมดา6 สปีดตัวนี้ เขาเรียกว่า ตัว overdrive นะครับตำแหน่งเกียร์ overdrive เนี่ยก็จะเป็นเกียร์5เกียร์6นะครับซึ่ง2ตัวนี้ให้อัตราการที่ประหยัดน้ำมันทั้งคู่นะครับ แล้วก็ได้ไปอีกอย่างหนึ่งนะครับก็จะเป็นในส่วนของกุญแจเป็นกุญแจ keyless นะครับก็ ล็อก รถปลดรถนะครับล็อกประตูรถปลดล็อกประตูรถเนี่ยเราก็สามารถกดสวิตช์ด้านข้างประตูได้แต่ไม่สามารถสตาร์ทด้วยรีโมทได้นะครับแล้วก็เวลาสตาร์ทก็เหยียบเบรกนะครับแล้วก็กดสตาร์ทตัวนี้นั่นเอง แล้วก็คันนี้ยังว่างนะครับ ถ้าใครสอบถามราคาก็สามารถทักพี่ต่ายมาได้ทางเพจของต่ายอีซูซุบุรีรัมย์นะครับ เบอร์โทร 085-0172902 อ่ะ คลิปนี้เดี๋ยวพี่ต่ายก็ขอตัวก่อนดีกว่านะครับ วันนี้เป็นอะไรไม่รู้นะครับ พูดผิดพูดถูก ปกติจะพูดไม่ค่อยถูกอยู่แล้ว <laughs> โอเคครับ ขอให้ทุกท่านนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆ ไม่เจ็บไม่จน เดี๋ยวพบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ สวยๆคันนี้